เอายาวๆเอาบอกมันพร้อมเนาะ
อืมยาวๆเอาบอกมันเลย ให้กล้องไว้ข้างๆก็ได้ นี่บอนโกนพี่น้อง อย่าเป็นโกนจักสิแม่นโกนหยังเลยอย่านางยามฝนนี่ก็สิงามกว่าอัน เนี่ย อันนี้เป็นแก้งพี่น้อง มุมแบบ สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับสาว Sopha คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สาว Sopha ก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะออกมาเบิ่งไร่นาและมาจอบเบิ่งยันงัวยันควายมากินข้าว แล้วก็สิพากันไปหาหน่อไม้ไล่พี่น้อง แถวนาเฮานี่ก็ คือสิฮ้องหาสาว Sopha ดนแหละ เพราะว่าหลายมื้อแล้วบ่ได้มาหานะตั้งแต่แม่เมืองเซโนแล้วก็หากับมื้อนี้สิมาหา ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยถ้าว่าเขายังบ่เอาหมดเด้อมื้อนี้สาว Sopha ก็มากับน้องนางพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
แล้วก็จียอน
ไปดี
เยี่ยมทงอองของเฮาอุปกรณ์ในการหาหน่อไม้เฮามื้อนี้ ป่าย่างย่าง
อ่าเดี๋ยวจะไม้
โอ้เขามากอที่สองพี่น้อง
ว้าว
อืมบ่มีคนมาหาเนาะ
หอบก้อเลย
บ่
อันนี้นี่ผัก้เขาก็มี
โอ นี่นะ นี่หน่อไม้พี่น้องนี่
หน่อใหญ่
กอนี้บ่มีคนมาหาเด้หน่อใหญ่เนาะ
อืมมันหก
อืม พี่ ตัวกำลังพ่นก็มี นี่ พี่น้องเด้กอนี้บ่มีคนมาหา เนี่ยหอบกอเลยได้นี่ มีหมดเลยผู้ทางในแน่ โอ้ตัวนี้จนมันเหี่ยวเลยพี่น้อง โอ้ เด้ทางในผู้กะผู้ ทางในผู้กะมี พี่น้องก้อนนี้ก็คือหน่อไม้นะเต็มกอเลยเนาะเพราะว่า คือจะมีคนมาหาหน่อนางเนาะ
เอายาวๆเอาบอกมันพร้อมเนาะ
อืมยาวๆเอาบอกมันเลย ให้กล้องไว้ข้างๆก็ได้ อืมโอ้ยก็เดียวว่าแตน <laughs> อันน่ะ เอียงก่อนนาง
แข็ง
ยังแข้ง นี่โอ้อยู่เทิงสิว้าอยู่ในพี่นางเอ้ย กอเดียวเนาะ หลายทีนี้ โอ้ย ถ้าหน่อไม้ก็บ่ถือ <laughs> บ่ได้มาหาหลายมื้อพี่น้องคิดว่าหน่อไม้สิหนีปะเลยซะดอก ได้บ่มันอยู่ในเนาะ
อยู่เทิงก็มีได้อยู่เทิงสุด
ถูก
อืม มันคือน้อยใหญ่
โอ้ยที่ยอมเพิ่นก็หักเอา
หมด หมดก็ได้หลาย แค่หน่อยนะมั่ง เพิ่น
หน่อไม้นี่คือเราสิซ้อมเอาเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน มันสบายอะเนาะนางเนาะมันจังบ่หนักนะ คันเราบ่ซ้อมนี่หนักได้หน่อไม้นี่ นี่ก็ก่อทำอิฐเราเนาะก็ได้หลายเติบพี่น้อง คันสิฮ้องหาสิเฮาหลายมื้อแล้ว <laughs> ป้าก่อนนี่มืดระวังเด้อเคาะๆก่อนนางเดี๋ยวมีแตน ไป อันนี้ก็อยากมานำพี่น้องเอ้ยนี่ น้องจียอนเพิ่น
อืมนี่
ใช่
ได้หน่อไม้นี่กำลังพ่นนี่นี่
เห็นแล้ว
เล่นเอาไว้นี่
ทางนี้
ใช่
บักใหญ่เลย
ใช่
นี่
นี่อ้าบักใหญ่หนึ่งแล้วหน่อย
อืม จียอนว่าโคตรใหญ่เลยเบิ่งเด้อยอนอย่าพาไปนะพูละถามหมู่ก่อน ยันแต้นได้
เนี่ยทั้งพี่ก็มีอีก
ป้าตัวนี้โอ้
ใช่ โอ
ทำรำเทีย้ม
ฉันเดิมเสียมเลยตัวนี้เนาะ
อืม
และและหน่อยทั้งพี่ก็มีอีก
อืม เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องโอ้บักใหญ่เนาะ
มี มีหลายเต็มเลย
หมดหมด เฮาเลาะหาหน่อไม้มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้พี่น้อง เฮานะ
มาก็มาสองกอ
อืมหาก็มาสองกอ
แม่
แต่ว่าเดี๋ยวเขาบ่ได้หาแตะเฮิงเนาะ
อืม
เสียงวือๆอยู่มันแบบคือแตนนี่เนาะแต่ว่าเป็นหมดแดงไฟนี่แต่ปลายมัน
มันคาใหม่
หมดก็ลายเลย คือลายอันเนาะก็ทางนอกบน
ก็ทั้งโลก
แบบเขาเอาแต่ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตัวน้อยนี่เขาก็บ่เอาก็ได้
ตัวนี้ก็เอาบ่
อืมเอาได้บ่ ขอยเอาเด้อ
อ่าหับพ้น
ไป
ได้สองหน่อเลย
เอาไปเสียมคนอยู่ในพวก
นี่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 ชอบเอาก็ได้จ้ะ
ได้ทำไมอยู่พี่ก็มีนี่
อยู่ก็มีบ่
นี่นี่ค่ะ
หูอยู่หู
เห็นบ่ทางผู้นาง
เด้นี่
โอ้หักเอาเลย
และน้ำไม้นี่นี่ก็มีน้ำไม้ตัว
คอยเด้อยันแป้นเด้อ
ไอเซียมครับ
เด้นี่ตัวพ่น ท้องหน่อเลยตัวนี้
ท้องหน่อบ่
เออตัวพ่นเพียงกัน
อืม
นี่ตัวนี้ก็
พี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็พ่น
ไปพี่น้องไปเบิ่งทางผัวทางผัวเห็นหน่อไม้หลายใช่ มีแต่หน่อพ่นบ่
หน่อ หน่อใหญ่
หน่อใหญ่นะตัวน่ะ
พูดตัวผูกของ
แค่ย้อนได้หลายหรือบ่ยังมึงดู อืม
ตัวมีมือจับลาย
จนมีมือจับ
อันนี้แม่ง
แมงบ่
อืม
ปะ
พี่สองหน่อนี่เด็กนี่ เห็นอยู่
อืมก็อย่างนั้นค่ะ ก็กินกับ
อืมตัวนี้มันขึ้นอยู่ว่าโพนเลยนะเนาะ
ฮะ
อ๋อตัวนี้ขึ้นอยู่ว่าโพนเลยเด้อ
อืม
อืมแต่มันเป็นหน่อบ่ใหญ่เนาะ
อืม
หมดแล้วบ่ เออเดี๋ยวตัวนี้
ไปพูดดีกว่า ไปคนครับ
หน่อไม้บงก็เอาเนาะนางเขาสิเอาไปเฮ็ดสมเด้อเฮ็ดหน่อไม้สม เอาเพิ่นว่าโซชีมือแน่เนาะนาง <laughs> มาใหญ่บ่
ไง
เออเก่งเนาะ เบิ่ง เบิ่งน้ำเด้อ เบิ่งน้ำเกาะเลย เออได้หน่อไม้ก่อนนี่นะนี่
เห็นบอก
อื้อหน่อใหญ่เลย
อ่าสองหน่อ
อืมเอาหน่อไม้ก่อน หน่อบักใหญ่เนาะอืม นี่นี่ เห็นบ่ทางกะ
เห็น
ตัวนี้สูงแฮงพี่น้อง มันขึ้นเป็นดงเหี่ยวเลย เทิงผม สูงกว่านะมันนี่เอาตัวนี้เอา
หมากเอียง
สามหน่อเลยนะ
หื
สามหน่อตัวตัวหนึ่งนะมันอันนั้นพวดเลยแบบมันยาวพวดเลยนะเขาก็บ่เอา บัดนี้ก็สิลงเบิ่งอัน ก้อนไม้บงแคมหวยเลยพี่น้องคันว่าสิมี อันนี้คืออันฝนตกเมื่อวานนี้เนาะนี่ ห้อยน้ำเด้ห้อยน้ำขึ้นมาวานนี้ ดำๆนี่แม่นเบิดแหละ หน่อไม้ก็บ่ออกซ้ำ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ยางเลยพี่น้องเห็นบ่ มันก็จะเป็นเครือไม้เนาะมันขึ้นตามต้นไม้ยางนี่ไม้บักใหญ่ ชาว Sopha ว่าถ้าชาว Sopha เฮ็ดอุ้มนี่บ่ฮู้ว่าจักอุ้มเนาะ นี่ แต่แบบว่าใหญ่แห้งอะนะ อันนี้บอนโกนพี่น้อง อย่าเป็นโกนจักสิแม่นโกนหยังไรในเนาะโกนต่อบ่หรือโกนหยัง เฮาก็บ่ฮู้เนาะเห็นแต่ฮอดเขาเจ้าเอาไฟไปจูดในโกนน่ะ นี่แบบว่าอันสูงแฮงบ่แม่นเด้อต้นไม้ยางเด้อพี่น้องถ้าจะพาบอกผิดเนาะบ่ฮู้ว่ากกไม้หยัง อันนี้มันอยู่แคมป์ห้วยเลยพี่น้องเป็นตาย้านตก หนู
นอนใหญ่เนาะ
มันหนู
เนี่ยตัวนี้
ข้างในมันใหญ่อ้านะ เอาข้างในก่อน กับตะกั่วนะเอ้ย ทำไม มันเป็นต่อมันเป็นหน่อใหญ่ได้นี่นะ สองหน่ออยู่นำกันพี่น้องมันถึกอันก้อนน้ำใหม่หน่อใหญ่นะ ก้อนน้อยก็ถึกตัวน้อยแต่ว่าตัวนี้ใหญ่ หมดง่ายหลาย เวลามันอยู่แคมตะพังห้วยเลยจะเป็นหนอใหญ่พี่น้อง แบบว่าคันอยู่เทิงก็มันก็มีหนอใหญ่หนอน้อยเลยเนาะปนกัน
มีจักนอ เลี้ยงแต่นอเขาฮักพูด มองได้เป็นแฟนเขาเอาเบิดแล้วเนาะ
มาเห็นกบมะขอก็คิดอยากมะขอพี่น้องแต่ว่ากบมันสูงแห้งเนาะเอาบ่ได้ดอก คันบ่ห่านเอา
ได้ขึ้นกกไม้
อันที่แม่นอันนั้นคือสิแม่นฮอดเขาห่านเอาเด้ ทำไมกระสะนี่พี่น้องมันสิขึ้นเป็นดงเหี่ยวหมดเลยได้
เอาตัวเราตัวนี้บอก
สูงหมดเลย ทางในน่ะแห้งหน่อบักใหญ่พี่น้องฮะ เอาไปเผาเนาะแต่ว่านี้มื้อนี้เราบ่ได้เอามื้อนี้ มันเหี่ยวหมดเลยเนาะ ทั้งสองหน่อ ทางในหันหน่อหนึ่ง
สามหน่อ
สามหน่อ
สี่หน่อ
มันมันอยากเหี่ยวแล้วมาฮักมาสิสอบ หน่อไม้บงกับแบบส่วนหลายมันก็อยากเป็นดวงเหี่ยวหมดแหละพี่น้อง เมื่อยบ่ย้อน
อืม
เมื่อยแล้ว เมื่อยบ่
เนี่ย
เฮ็ดได้หน่อไม้บ่ทันเต็มกระตา เฮ็ดได้นางหาต่อบ่
หาต่อก็ได้ดอก
<laughs> จังไหนจังมือ พาเมื่ออยู่ดอก หน่อไม้บงนี่ เฮาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ส้มแบบเฮาใส่กระบังเด้บ่แบบว่า มันก็ได้กินหลายเดือนแต่ว่าคือว่าแหละ เสี่ยวเฮาน่ะหลายคนเฮ็ด ก็หมดไวเนาะนาง
อืม
ยุงหลาย มันจะเป็นไหมแล้วนะ
อืม
อันนี้ชาว Sopha ก็สิตั้งหน่อไม้ไปไว้นี่ก่อนพี่น้อง ย่างไกลไปไกลมาพี่น้อง <laughs> บ่เห็นเห็ดปวกหาก็สิมาเห็นนี่ ใช่ มันเถาแล้วนี่เนาะนี่เถาหมดแล้ว ฝนตกถึงมัน
เอาได้
อืมเอาเอาพอได้ใส่แกงหน่อไม้ให้มันนัว
เอาเลย
เอา เอาเห็ดปวกกินลมเมื่อยแห้งใช่ปะย้อน
หนังกินรถ บ่บ่เอาบ่เอาหยัง
มันเน่าแล้วล่ะเห็ดเห็ดปวกก็เน่าใช่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สาว Sopha ก็สิไปเอายานางเพราะว่าหน่อไม้เฮาก็ได้พอแกงแล้วแหละกันตั้งกระตาตั้งธงปลาไว้เนาะคันถือไปก็มันหนักเลย พี่ย้อนนี่แห้งจมเมื่อยเนาะย้อน
เมื่อยและบอกร้าย
ยานางยามฝนนี่ก็สิงามกว่าอัน ยามแล้งพี่น้องเพราะว่ามันมันได้อันชุ่มเย็นตลอดเด้ ตัวนี้ก็คือแบบมันอยากขึ้นเครือนะ
แม่นบอกยายนางมันค่ะ ขน้อย
พาเด็กน้อยลงไปล้างหน้าก่อนมื่นเด้อมื่นเด้อค่อยย่าง อันนี้เป็นแก้งพี่น้อง มุมแบบ อันนี้งามได้แกงอันนี้ก็มาแต่ชาชบากระถ่ายให้เบิ่งเท่านั้นเนาะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเฮาสิปอกแต่หน่อไม้บงเนาะ หน่อไม้ไร่นี่เฮาบ่ได้ปอก ปอกหน่อไม้ไปนำเนาะแล้วก็ฟังเสียงอันน้ำไหลไปนำ แดด แดดมาเลยพี่น้องกี้ยังห่มอยู่เนาะนางเนาะ แดดเลย สมัยนี้บางคนก็เขาเจ้าอัน หาเห็ดทงเลยนะเพราะว่ามันมันฮอดยามเห็ดทงเลยเด้ เห็นบ่เราไปหาแบบว่า แบบบ่อยากได้ไปได้นะคันแถวใกล้เรือนคันเรามาไกลส่ำนาก็พอได้อยู่หั้นนะเหลือเขาเอา อาจสิมีเสียงจักรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวน้ำลายยีใส่เสือ
ม่วนบ่
วัน
ม่วนบ่ย้อน
วัน
เย็นเนาะ คือธรรมชาติบ้านเขาเองพี่น้องเอ้ยอาบน้ำห้วย ทางหลังก็คือมืดฝนมาแห้งเลยพี่น้อง ทมิตรชาว Sopha ชวนร้านว่าหาหน่อไม้แล้วแหละ สิเอาอัน ผักแหวนกับผักขะแยงแต่ว่า คืออันนี้มืดพ้นเนาะชาวยันแบบ ยันล่มมันนะยามนี้เด้เสียงพระดังแห้งเลย สิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาว Sopha หน่อยเด้อแล้วก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่ติดตามสาว Sopha แล้วก็รับชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาว Sopha เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจสาว Sopha ก็คือบ่กดข้ามโฆษณาในวิดีโอของสาว Sopha เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะสำหรับ สำหรับวิดีโอนี้สาว Sopha ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย